สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการสร้างความมั่นใจในตัวเองให้กับลูกอีกนะคะ ก็สืบเนื่องจากที่คุณหมอได้ลงไปวันก่อนๆเนาะในเรื่องของการ สร้างความมั่นใจให้ลูก คราวนี้ก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ แชร์มาบอกว่า ลูกอะมีโรคประจำตัวไฮโปไทรอยด์ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย คราวนี้คุณหมอคิดว่าสำหรับเคสนี้นะคะ อาการปกติแล้วไฮโปไทรอยด์เนี่ยก็คือเป็นโรคบกพร่องของการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ ซึ่งไทรอยด์ฮอร์โมนก็คือเป็น ฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตหรือว่าการมี ระบบเผาผลาญเมตาบอลิซึม อะไรต่างๆในร่างกาย แล้วก็ การเจริญเติบโตรวมถึงพัฒนาการอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ การที่เป็นโรคเนี้ยไม่ได้มีผลหรือว่าการเป็นโรคประจำตัวเนาะไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับว่าทำให้ขาดความมั่นใจนะคะ ต้องบอกก่อน ก็เลยจะ มาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าบางทีเนี่ยมันก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ได้มีผลโดยตรง แต่มีผลโดยอ้อมนะคะ ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจในตัวเด็ก ก็เลยจะมาพูดกันเรื่องว่า เด็ก กลุ่มที่เจ็บป่วยบ่อยๆ หรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะ ขาดความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าขาดความรู้สึกดีในตัวเองได้ยังไง และเราจะช่วยเขาให้รู้สึกดีในตัวเอง มั่นใจในตัวเองได้ยังไงนะคะ ก็ บอกเลยนะคะว่า เด็กกลุ่มที่ป่วยบ่อยหรือว่าไม่ค่อยสบายหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยกลุ่มนี้บางครั้งนะคะเขาก็อาจจะต้อง มียากินประจำหรือว่าเขาอาจจะต้องขาดโรงเรียนบ่อยๆเพื่อที่จะไปหาคุณหมอหรือว่าบางคนบางเคสเนี่ยอาจจะต้องไป นอนโรงพยาบาลเป็นประจำนะคะอย่างเคสพวกทาลัสซีเมีย ที่บางครั้งต้องให้เลือดทุกเดือนทุก2เดือนอะไรแบบเนี้ย ก็จะขาดเรียนเป็นว่าเล่นแล้วก็บางครั้งเนี่ยพอขาดเรียนแล้วก็เรียนไม่ทันเพื่อนตามงานไม่ทัน เหมือนช้านะคะเหมือนการเรียนช้า ก็ กลุ่มเนี้ย อาจจะมีแนวโน้มเวลาไปโรงเรียนเนาะมีแนวโน้มที่ว่าเขาจะดูแตกต่างจากเพื่อนๆแตกต่างในเรื่องอะไรคะแตกต่างในเรื่องที่ว่าเขาไม่ได้ กินอะไรอ่ะ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นประจำเขา ไม่ได้ กินเหมือนคนปกติเหมือนเพื่อนๆทั่วไปบางครั้งเขาก็กินข้าวแล้วเขาต้องไปกินยาด้วย อะไรแบบนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยมีลักษณะทางด้านร่างกายเนี่ยแปลกแตกต่างไปบางโรคบาง อาการนะคะก็จะทำให้มี ลักษณะทางด้านร่างกายผอมไป มีใบหน้าผิดรูปหรือว่าอย่าง ไฮโปไทรอยด์เนี่ยมีแนวโน้มว่าเด็กอาจจะเป็นเด็กอ้วนตัวอ้วนตัวใหญ่ได้นะคะจากการที่เผาผลาญไม่ดีก็คืออาจจะทำให้ เขามีการสะสมทำให้เป็นเด็กตัวอ้วนตัวฉุเนี่ยคือลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็จะเป็น ความเสี่ยงจุดเสี่ยงอย่างหนึ่งที่จะทำให้โดนเพื่อนๆล้อนะคะพอโดนเพื่อนๆล้อหรือว่ารู้สึกว่าไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยคือเด็กนะคะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรเวลาที่เขาไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยคือเขาไม่ปกติพอเขาไม่ปกติเขาก็จะรู้สึกว่าเขา ไม่ดี เขา ไม่เก่งเขาไม่เด่นก็จะเป็น ความเสี่ยงในการที่จะทำให้เด็กรู้สึกขาดความมั่นใจได้นะคะ เวลาที่เรามีลูกแบบเนี้ยกลุ่มเนี้ยเราจะช่วยเขายังไงดี หรือว่าถ้าเป็นคุณครูนะคะจะช่วยลูกศิษย์ยังไงดี เราก็ใช้วิธีการ หาข้อดีหรือว่าชี้ให้เขาเห็นข้อดีในตัวเองนะคะซึ่งอันเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่คนคนหนึ่งนะคะจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าเราหาจริงๆเนี่ย ก็จะหาได้นะคะเหมือนที่เราเคยเห็นกันที่เขาแชร์กันหน้า Facebook หน้า อินเทอร์เน็ตนะคะว่ามีคุณครูโรงเรียนหนึ่งนะคะที่มอบเกียรติบัตรให้เด็กทุกคนเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีเกียรติบัตรได้รับเกียรติบัตรในเรื่องดี แต่ละคนแตกต่างกันไปบางคนอะไรอะจับเขียดเก่งบางคนคุยเก่งบางคนอะไรคืออย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างของการที่ว่าเราชี้ให้เด็กเห็นว่าแต่ละคนนะคะมีข้อดีถึงเขาจะมีโรคประจำตัวนะลูกของเราลูกศิษย์ของเรามีโรคประจำตัวนะเขาจะมีลักษณะที่ภายนอกเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนๆบ้างนะแต่ว่า เราก็ต้องชี้ให้เขาเห็นนะคะว่าถึง เขาจะมีโรคประจำตัวอย่างนั้นแต่หนูมีข้อดีอย่างนี้นะ หนูเวลาหนูมาโรงเรียนเนี่ยหนูตั้งใจดีหนูตั้งใจเรียนดี หนูเป็นคนยิ้มเก่งหนูเป็นคนมีมารยาทหนูเป็นคนมีน้ำใจ อะไรที่เป็นข้อดีของเด็กอะค่ะยกออกมาให้เขาเห็นว่าเขาเนี่ยในตัวเขาอะมีอะไรดีจะช่วยให้เด็กรู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกมีความมั่นใจรู้สึกมี self-esteem ดีขึ้นมาได้นะคะแล้วชี้ให้เขาเห็นบ่อยๆให้เขารู้ว่าตัวเขาอะนอกจากเขาจะป่วยเนี่ยเขาเป็นอันนี้เป็นจุดลบใช่ไหมคะ ชี้จุดเด่นของเขาขึ้นมาให้เขาเห็นจะทำให้เขามี self-esteem ที่ดีขึ้นค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะกับเด็กที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเจ็บป่วยบ่อยๆหรอกค่ะเด็กทั่วๆไปเราก็สร้าง self-esteem ของเขาให้กับเขาได้ด้วยวิธีนี้เหมือนกันค่ะลองดูนะคะขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ